สถาบันพระมหากษัตริย์ มีความผูกพันกับประเทศไทยกับคนไทยเป็นอย่างมาก เป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้น ตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันเรามีกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เอาไว้เพื่อปกป้องคุ้มครองดูแลสถาบัน จะให้พระมหากษัตริย์สถาบันไปฟ้องร้องประชาชน หรือไปขึ้นศาลแก้ต่างกับคนที่พาดพิง กล่าวร้าย ก็คงจะไม่เหมาะสม เพราะการมีกฎหมายฉบับนี้ไว้นะครับ แล้วก็เป็นความเชื่อเป็นความรู้สึกว่าถูกต้องเหมาะควรแล้วกับความเป็นประเทศไทยที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นประมุขในการปกครองระบอบประชาธิปไตย แต่ว่ามีคนทั้งคนรุ่นเก่าและคนรุ่นปัจจุบันที่บอกไม่จำเป็นต้องมีละ มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ยเขาอยากได้สิทธิเขาอยากได้เสรีภาพ เขาชุมนุมเขาปราศัยกันบนเวทีเขาเอ่ยชื่อพระมหากษัตริย์แบบชนิดที่เรียกว่า คนที่พูดเป็นแค่ เด็กอายุยังไม่มาก แต่พูดจาใช้วาจาห้าวหาญแบบนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องความเชื่อเป็นความศรัทธาเป็นเรื่องของความจงรักภักดีคนที่จงรักภักดีกับคนที่ไม่จงรักภักดี มันจึงเป็นความ เห็นต่าง นะครับฝ่ายหนึ่งบอกว่าไม่เอาแล้ว นะครับอีกฝ่ายหนึ่งบอกเอาทำรงรักษาไว้แล้วก็ต้องมีกฎหมายมาตรานี้ไว้คุ้มครองป้องกันดูแล แน่นอนที่สุดความขัดแย้งเกิดขึ้นในสังคมไทย เกิดขึ้น พวกเขาก็ล่ารายชื่อกันเข้าชื่อกัน จะไปเสนอกฎหมายแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง